ช้อนขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ผมเตรียมน้ำไว้เนี่ยทั้งบ่อเมตรหนึ่งนะครับ80แล้วก็60อันนี้ผมช้อนเอาปลา นิไซเข้าสู่ทันไซนะครับ ขึ้นมาใส่ในบ่อ80 เซนนะครับ ปลา2ตัวนี้เป็นเพศเมียทั้งคู่นะครับโคกุเนี่ยจากซากะมากิ โคกุเป็นกินลินนะครับประเภทกินลิน ส่วนทันโจจากฟาร์ม Maruju ครับ TanchoKohaku เนี่ยขนาดอยู่ที่ ประมาณณตอนนี้นะครับ65ได้นะครับโดยประมาณ65ได้ เพศเมีย ส่วน Ginrin Kohaku เนี่ย น่าจะมี68นะครับ67 68ปลาเพศเมียโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ จากฟาร์ม Sakamaki นะครับ Ginrin Kohaku ส่วนทันโจเนี่ย Maruju นะครับ เพศเมียเช่นกันนะครับ TanchoKohaku เพศเมีย ตัวเลขสินสอดดีๆเลยนะครับในช่วงที่เราจะทำการเปิดพื้นที่เพื่อรองรับปลาใหม่นะครับต้องการพื้นที่ ในการใช้งาน ปลาตัวนี้นะครับผมส่งประกวดในงานZNA Full Size นะครับที่อยุธยาตัวนี้ได้รางวัลที่3มานะครับ ติดรางวัลมาด้วยครับตัวนี้ครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ส่งลงประกวดนะครับ ตัวนี้เป็นปลาเพศเมียที่มีโครงสร้างใหญ่มาก Ginrin Kohaku ครับ ท่านใดที่มองหาปลาที่เลี้ยงแล้วใหญ่ๆในบ่อนะครับ แนะนำให้เลือก2ตัวนี้ไปได้เลยนะครับแล้วในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ เป็น เวลาพิเศษนะครับในเรื่องของการที่จะ รับ ลูกๆเข้าในสังกัดกันใหม่ในราคาพิเศษกันนะครับ ตัวเลขสบายกระเป๋ากันนะครับเบาๆมือ ปลาเพศเมียทั้งคู่ครับ RayongKoi ครับขอบคุณครับ